มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกที่จับได้พระราหู ใบที่สองวัดเล่งเน่ยยี่ ใบ ที่สามสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับในขณะที่อัดเสียงนะครับคุณผู้ชมครับที่ลงเสียงวันนี้นะฮะทางผมเนี่ยได้เดินทางไปวัดสะเกษหรือภูเขาทองไปทำบุญนะฮะที่วัดภูเขาทองแล้วก็ร่วมนะฮะห่มผ้านะครับองค์พระเจดีย์ที่ภูเขาทองผมขออนุโมทนาบุญนี้นะครับให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับประกอบกิจการใดก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับรับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจหรือห้างร้านบริษัทก็ขอให้เงินเดือนขึ้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็ขอให้หายจากอาการป่วยนั้นด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งการห่มผ้าพระนะครับห่มผ้าเอ่อองค์เจดีย์ที่วัดสะเกษและได้ทำบุญนะฮะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครั้งนี้ขอให้พรเป็นมงคลจงบังเกิดแก่ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ไพ่ใบแรกครับชาวราศีพฤษภเป็นไพ่พระราหูในขณะที่ใครกำลังจะทำกิจการนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชม พยายามที่จะโปรโมทหรือพยายามที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียให้มากขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ทางด้านดีเหมือนเช่นว่าเราเนี่ย เปิดร้านเนี้ยมานานและพอสมควรและลองหาอินฟลูเอนเซอร์นะฮะหรือหาการทำโฆษณาวิธีการทำโฆษณานะฮะว่าจะทำอย่างไรให้คนในโซเชียลมีเดียเนี่ยเห็นร้านและเห็นสินค้าของเราเยอะๆครั้งนี้คุณผู้ชมลุยเลยเรื่องโซเชียลมีเดียเมื่อไพ่พระราหูขึ้นแล้วอย่าได้พลาดในครั้งนี้แล้วถ้าใครดวงตกดวงเสียในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภดวงไม่ค่อยดีเลยบอกโอ้ยจันไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะรอดหรือเปล่านู่นนี่นั่นครั้งนี้ไปสักการะบูชาองค์พระราหูสักครั้งครับที่วัดศรีสะทองครั้งนี้คุณผู้ชมไปให้ได้ไหว้พระราหูก่อนแล้วเข้าไปไหว้หลวงพ่อน้อยอธิษฐานต่อหน้าองค์พระราหูว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้มาทำบุญที่นี้เมื่อดวงชะตาของข้าพเจ้าไม่ดีพอขอให้พลิกจากดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีแต่ถ้าดวงดียิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับชาวพฤษภแล้วครั้งนี้การเจรจาหรือการพูดคุยกับบุคคลที่สามคุณผู้ชมอย่าพูดมาก ใช้คำนี้อย่าพูดอะไรที่นอกเรื่องหรือ ชาวพฤษภห้ามนินทาว่าร้ายแก่บุคคลที่สามสมมุติว่าคุณผู้ชมกำลังนินทาคนนี้อยู่ให้อีกคนหนึ่งฟังอย่าทำ เดี๋ยวเขาจะเอาเรื่องนี้ ที่คุณผู้ชมนินทาเขาเนี่ยไปฟ้องอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้ครับชาวราศีพฤษภ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ดีที่สุด นึกออกไหมฮะ คือคือผมให้ระวังอ่ะความหมายก็คือว่าอย่าเอาเรื่องเรื่องบุคคลที่สามมาเล่าให้บุคคลที่สี่ฟัง ไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะเลวไม่ว่าจะร้าย ก็ขอให้เก็บไว้เก็บไว้ในใจเดือนนี้ไม่ควรที่จะนินทาหรือว่ากล่าวตักเตือนใครเพราะมันจะไม่เป็นผลดีกับเราแล้วบุคคลที่สามเขาจะรู้ว่าเอ้ยทำไมเอาเรื่องเราไปคุยล่ะ เห็นไหมฮะมันก็จะไม่เกิดผลดีฉะนั้นตรงนี้ชาวราศีพฤษภต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าใครทำกิจการนะครับเปิดร้านนะครับหรือเปิดเพจเปิดอะไรต่างๆเนี่ยพยายามลงโซเชียลมีเดียให้เยอะๆแล้วร้านของคุณจะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าฉะนั้นเมื่อเดือนมกราเนี่ยครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นปีใหม่แล้วพรอันเป็นมงคลหรือสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแต่อย่างน้อยๆครั้งที่แล้วเป็นภพภูมินะชาวพฤษภครั้งนี้ก็ยังมีพระราหูอยู่ฉะนั้นอย่านินทาว่าร้ายใครอย่าพูดเรื่องของของใครคนหนึ่งให้บุคคลที่สามฟัง อ่าเอาไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ราบรื่นนะครับเดี๋ยวไม่งั้นถ้าคุณผู้ชมไปพูดเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่บางทีเขาตีความเราผิดไง เฮ้ยทำไมไปพูดเอ้ยเราไม่ได้พูดเลยเราไม่ได้พูดแบบนี้เราพูดอย่างนี้เอ้ยทำไมไปพูดอะไรอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้อย่าฉะนั้นชาวพฤษภต้องระวังให้ดีไพ่ใบที่สองครับวัดเล่งเนยยี่ ครั้งนี้เมื่อไพ่วัดเล่งเนยยี่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดง่ายๆในตำแหน่งนะฮะของของฮวงจุ้ยเนี่ยหรือในประเทศไทยเนี่ยเขาว่ากันว่าในโซนของเยาวราชเนี่ยเหมือนกับเป็นมังกรทั้งสายนะครับในวัดเล่งเนยยี่เนี่ยตำแหน่งตรงนี้จะอยู่ตรงท้องของมังกรพอดีนะครับถ้าใครต้องการอยากจะเสริมดวงเสริมมงคลเข้าไปไหว้วัดเล่งเนยยี่สักครั้งหนึ่งพอคุณผู้ชมเดินเข้าไปเนี่ยจะเห็นองค์พระสังกัจจายและจะมียักษ์ทั้งสี่ตน นึกออกไหมฮะที่เขาจะคุมอยู่ตามทิศต่างๆทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก พอคุณผู้ชมก้าวขาเข้าไปในตรงนั้นนะครับจะมีพูดนะฮะหรือยักษ์ทั้งสี่ตนเนี่ยหรือเทพทั้งสี่ตนเนี่ยที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองในแต่ละทิศคุณผู้ชมยกมือไหว้ก่อนเลยแล้วคุณอธิษฐานจิตในใจว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยขอให้ยักษ์เนี่ยผู้เฝ้าประตูเนี่ยหรือเทวทูตที่เฝ้าประตูตรงนี้จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปขอพรกับองค์พระสังกัจจายครับคุณผู้ชมครับอย่าได้พลาดนะฮะความอุดมสมบูรณ์นะครับลาภผลพูนทวีอาหารการกินนะครับความเจริญด้วยโภคทรัพย์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมฉะนั้นตรงนี้ห้ามพลาดเช่นเดียวกัน คิดง่ายๆว่าสมมติ เข้าไปที่วัดเล่งเน่ยยี่ เวลาคุณผู้ชมไปถึงตรงทางหน้าประตูคุณผู้ชมจะประตูทางเข้าคุณจะคุณผู้ชมจะเห็นพระสังฆจายก่อนแต่ด้านข้างเนี่ยจะมีจะมียักษ์ทั้งสี่ทิศหรือเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่คุณผู้ชมอธิษฐานเลยขอให้เท้าจัตุโลกบาลเนี่ยทั้งสี่ทิศเนี่ยจงทำลายสิ่งไม่ดีเนี่ยที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าและให้ปีใหม่ทั้งปีเนี้ยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ราบรื่นร่ำรวยและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอเพียงเท่านี้เดินเข้าไปครับสักการะพระประธานนะฮะในพระอุโบสถของวัดเล่งเน่ยยี่หาตู้ยาให้เจอครั้งนี้ชาวพฤษภเมื่อก้าวขาเข้าไปที่วัดเล่งเน่ยยี่แล้วทำบุญหน้าห้องยาเท่าอายุสักครั้งนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับทำเท่าอายุสักครั้งหนึ่งสมมุติว่าคุณผู้ชมอายุยี่สิบทำยี่สิบอายุห้าสิบทำห้าสิบอย่าให้ขาดและอย่าให้เกินแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดแล้วถ้าเราไม่มีสตุ้งสตางค์เราทำได้แค่ห้าบาทสิบบาทก็ทำเท่านั้นได้แต่ขอให้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทำหัวใจทำด้วยความกล้าหาญแห่งการทำบุญไม่ต้องไปมีอคติอะไรเลยครับไม่ต้องไปนึกถึงอะไรเลยนึกถึงความปิตินึกถึงความปราณีตแห่งการทำบุญตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภก้าวพ้นจากอุปสรรคครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันชาวพฤษภครับตลอดระยะเวลา สองถึงสาม เดือนเนี่ยหรือปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เข้ามาสู่ชาวพฤษภไม่ว่าจะเป็นหนี้สินนะครับปัญหาครอบครัวนะฮะสองเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภมากจริงๆแต่คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะครั้งนี้ถ้าใครมีโอกาสไปสักการะบูชาพระราหูที่วัดศรีสะทองไปบอกว่าขอให้กลับดวงขอให้ดวงพลิกให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีคุณผู้ชมไปทำให้ได้หรือจังหวัดใดนะครับหรือบ้านใครอยู่ที่วัดไหนมีพระราหูใกล้ที่นั่นใช้วิธีการสักการะบูชาที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมก็ได้แต่จริงๆแล้วมันมีมูลเหตุสำคัญอยู่หนึ่งประการคือการสวดมนต์เจริญภาวนาพยายามสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านของคุณผู้ชมพยายามสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณผู้ชมตรงนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นเพศภัยอะไรปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันถาโถมเข้ามาสู่ชาวราศีพฤษภเราจะได้ก้าวพ้นจากตรงนี้ไปได้ไพ่ใบที่สามองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมลังสีครั้งนี้ชาวราศีพฤษภฟังให้ดีนะครับหลายท่านยังไม่เคยสวดพระคาถาชินบัญชรครั้งนี้เมื่อไพ่รัตนะเปิดขึ้นมาเป็นองค์สมเด็จพุทธาจารย์โต คุณผู้ชมลองสวดพระคาถาชินบัญชรสักครั้งหนึ่งนะครับลองฝืนหัวใจตัวเองฝืนตัวเองเอาชนะตัวเองเอาชนะหัวใจตัวเองสักครั้งลองสวดตามกำลังวันดูวันอาทิตย์กี่จบวันจันทร์กี่จบอังคารกี่จบ คุณผู้ชมลองทำตามนี้ดู พยายามทำให้ได้วันสองวันแรกมันจะยากสักนิดหนึ่งแต่คุณผู้ชมจงเชื่อเถอะครับว่าการสวดพระคาถาชินบัญชรเคยทำให้พลิกชะตาใครหลายคนแล้วมากมายมหาศาลอย่างบางคนมีหนี้มีสินอยู่เป็นล้านนะครับดูดวงกับผมมาตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ การที่เขามีหนี้มีสินถูกปลดล็อกทั้งหมดแล้วกิจการการค้าของเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมฟังไพ่รัตนะครั้งนี้ลองสวดมนต์ในพระคาถาชินบัญชรดู หลายหลายท่านประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จนั้นคือการเอาชนะเอาชนะอะไรฮะคุณผู้ชมจะฟิตแค่วันแรกสองวันแรกสามวันแรกพอวันที่สี่เนี่ยคุณผู้ชมจะพ่ายแพ้ ฉะนั้นไม่ได้ชาวราศีพฤษภเราแพ้มาเยอะแล้วครับแล้วปีนี้เป็นปีของเราจะไม่มีคำว่าพ่ายแพ้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภอีกต่อไป เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ให้พลังงานดีๆในบทพระคาถาชินบัญชรไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทพเทวาครุฑยักษ์คนทันนาคและคนเมืองบางบทเวลาเขา ผ่านมาที่บ้านคุณผู้ชมเขาได้ยินเสียงได้ยินบทสวดพระคาถาชินบัญชรเขาจะได้โมทนาสาธุเคราะห์กรรมใดอุปสรรคใดมันจะได้ก้าวพ้นไปได้ นอกจากการสวดมนต์แล้วอยากจะเชิญชวนนะครับให้ชาวพฤษภสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจเจริญอาปานสติง่ายๆครับคุณผู้ชมให้รู้ลมรู้ลมเป็นเช่นไรรู้ลมหายใจเข้าและรู้ลมหายใจออกทำเพียงเท่านี้สามครั้งพอเช้ากลางวันเย็นแต่บางคนบอกว่าอาจารย์บทพระคาถาชินบัญชรน่ะยาวเหลือเกินเลยหนูสวดไม่ไหวคุณผู้ชมอย่าให้คำว่าไม่หรือคำว่าทำไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชม จงรวบรวมสรรพกำลังทั้งหมดครับรวบรวมสติปัญญาทั้งหมดนะฮะใช่พลังงานดีๆเกิดขึ้นในบ้านของคุณให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นในออฟฟิศร้านค้าและที่ทำงานของคุณ เราทำตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่ฟังคลิปผมเนี่ยแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นไปด้วยกัน ไม่ต้องไปเกรงกลัวมันอะไรที่มันหนักกว่านี้ชาวพฤษภเจอมาหมดแล้ว นึกออกไหมฮะนึกอยู่ในใจเสมอว่าอะไรที่มันหนักกว่านี้ฉันเจอมาหมดแล้วกับแค่เรื่องสวดมนต์เนี่ยไม่ยากเลยขอให้ทำให้ได้แล้วปีใหม่นี้อยากให้ทำจริงๆอยากให้ทำด้วยหัวใจและคุณผู้ชมจงเชื่อผมเถอะครับไม่ต้องไปทำเงินไม่ต้องไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เสียตังค์นู่นนี่นั่นเลยทำที่บ้านเราเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆเรื่องราวร้ายๆจะได้ผ่านพ้นไปสักที เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับชาวพฤษภครับไพ่ใบแรกครับทำบุญตักบาตรใบที่สองลอดโบสถ์ใบที่สามทำบุญโรงศพ โอ้โหชาวพฤษภแม่โว้ยใบแรกเป็นการทำบุญตักบาตรครั้งนี้ครับปีใหม่นี้ก่อนปีใหม่นี้หลังจากชาวพฤษภฟังคลิปของผมนี่แล้วนะฮะ ผมอยากจะเชิญชวนชาวราศีพฤษภเริ่มตักบาตรสักเจ็ดวัน ครั้งนี้ขอเป็นน้ำนมถั่วเหลืองนะครับคุณผู้ชมทำง่ายๆเลยทำง่ายๆแต่ถ้าชาวราศีพฤษภท่านไหนนะครับทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแฟนคลับผมหรือ เอฟ ซี ช่องไพ่รัตนะจะพิมพ์มาว่าอาจารย์หนูตักบาตรทุกวันเลยอาจารย์แบบนู่นหนูทำทุกวันทำต่อไปครับคุณผู้ชมทำต่อไปทำโดยที่ไม่ต้องตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะประสบความสำเร็จแต่จงทำด้วยความเต็มใจเถอะครับคุณผู้ชมเชื่อผมแล้วความสำเร็จตรงนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณผู้ชมเอง ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ การทำทานด้วยความบริสุทธิ์ใจนี้การให้ทานครั้งนี้จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยประกอบสัมมาอาชีพคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการไพ่ใบที่สองลอดโบสถ์ คุณผู้ชมฟังให้ดีผมจะพูดเรื่องลอดโบสถ์ก่อน ถ้าใครนะครับคุณผู้ชมครับแถวบ้านไม่มีโบสถ์ให้ลอดบอกอาจารย์หนูอยู่ต่างจังหวัดหนูจะไปลอดโบสถ์ยังไงหนูลอดไม่ได้ครั้งนี้คุณผู้ชมไปสวดชินบัญชรตามกำลังวันในพระอุโบสถใกล้บ้านของคุณผู้ชมเพื่อให้ดวงชะตาครั้งนี้ให้พลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีถ้ามันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปอีกคุณผู้ชมไปทำให้ได้ไปสวดมนต์ในพระอุโบสถใกล้บ้านของคุณผู้ชมให้ได้แต่ถ้าใครอยู่ใกล้โบสถ์แล้วโบสถ์ใกล้บ้านคุณผู้ชมเนี่ยเขามีลอดโบสถ์ครั้งนี้ชาวพฤษภลอดสักเก้าครั้งสิ่งใดที่มันไม่ดีอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับเราคุณไสยมนต์ดำเสนียดจันไหลทั้งหลายที่มันเกาะกินร่างกายเราขอให้การลอดโบสถ์ครั้งนี้จงทำลายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป คุณผู้ชมไปทำตามนี้ ไปทำตามที่ผมบอกแต่อย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญต้องรักษาศีลห้าไว้ให้มั่นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรายึดหลักศีลห้าของเราไว้อุปสรรคหรือปัญหาใดก็จะไม่เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดเราก็จะพบกับทางสว่างที่สามารถแก้ไขอุปสรรคตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับไพ่ใบที่สามทำบุญโลงศพ คุณผู้ชมฟังให้ดีครั้งนี้ผมเน้นตั้งแต่วัดเล่งเน่ยยี่เวลาเราไถฟีดนะฮะหรือไถมือถือเนี่ยถ้าเขามีให้ทำบุญโลงศพคุณผู้ชมทำสักห้าบาทสิบบาทซะหน่อยแต่ถ้าใครมีโอกาสนะครับได้เดินทางไปวัดวาอารามแล้วมีตู้บริจาคทำโลงเย็นสร้างเมรุ ตรงนี้คุณผู้ชมทำไปสักห้าบาทสิบบาทแล้วอุทิศบุญนี้นะครับปีใหม่นี้ให้แก่เทวดาประจำตัวญาติผู้ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งดินแดนสามโลกธาตุขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆร้อยแปดประการก็จะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภครับ ปีใหม่ปีนี้ผมไม่มีของขวัญใดอันมีค่ามาให้แก่ชาวราศีพฤษภผมมีแต่บุญที่ผมได้ทำมีแต่ทานที่ผมได้ทำ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศีพฤษภพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวชาวพฤษภและเจ้ากรรมนายเวรของชาวพฤษภทุกท่านให้ท่านผ่านพ้นเคราะห์กรรมร้ายๆให้ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่รุ่งเรืองและสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีครับ